สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องสุดใจพากินพาเลาะค่ะพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อค่ะ
อย่าตีนพร้อมเนี่ย
ซั่วไก่
ตีนไก่
แกงไก่ ใส่หน่อไม้ส้ม ทอดปลาแดกก็มีเด้อค่ะ ปลาแดกต่อน ผักปลอดสารพิษพี่น้อง ปลูกเอง กินเอง
เดี๋ยว ข้าวขัง ขังไว้โดนจนเข้ม
เซาเข้มเลยล่ะ บ่ฮ้อง แม่นป้อง
นัวขนาด
นัวเลิกบ่
คั่วแมงนำเด้อพี่น้อง คั่วแมงซอน ซั่วไก่ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
ครับ สลาม
ทอดปลาแดกต่อนค่ะพี่น้อง ทอดหอมแดง กระเทียม กินกับทอดปลาแดกค่ะพี่น้อง
ใส่
บ่จางเหรอ
พอดี
พอดีเอาซั่วไก่
จางก็คือปลาแดกใส่ปะ
จางบ่ได้ผลมึงเนาะ ตัวเข้มนี่
เนี่ย มีพริกหลอนนำไหมเนาะ เนาะ นี่เลยครับ
ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปให้ค่ะพี่น้องช่องน้อยๆของสุดใจพากินพาเลาะค่ะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ไอคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมกดแชร์ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ